โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตนะครับเว็บไซต์หาเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารนะครับแบบไม่ต้องลงทุนนะครับเป็นเว็บไซต์สำหรับสายฟรีโดยตรงเลยนะครับขอแค่มีบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้นะผมก็เคยทำการรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อประมาณ หลายวันแล้วนะครับประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเขาก็จะ แจกโบนัสนะครับสำหรับคนที่สมัครใหม่ก็จะมีการแจกโบนัสจำนวน 20 บาทนะครับหลังจากที่ได้ทำการสมัครสมาชิก แต่ตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ได้มีการอัปเดตใหม่นะครับจะลดการแจกโบนัสลงนะครับเหลือ 10 บาทนะครับแต่ว่ายังใช้ข้อกำหนดเดิมก็คือยังสามารถถอนออกได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องทำการเติมเงินเข้ามาก่อนนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดขัดปัญหานะครับในการสมัครสมาชิกนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้ลงไปเนี่ยก็ได้มีหลายคนนะครับได้ติดขัดปัญหาในการสมัครสมาชิกนะครับไม่สามารถสมัครสมาชิกได้ ก็ให้เพื่อนๆนะครับไปทำการติดต่อนะครับแอดมินบริการออนไลน์นะครับผมก็แอดมินจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปแล้วก็สอบถามพูดคุยกับแอดมินได้นะครับ ก็หลังจากกดเข้ามาแล้วก็ให้เราทำการกดที่ รูป message ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ พูดคุยสอบถามกับแอดมินนะครับว่าทำไมถึงสมัครไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเว็บไซต์กันนะครับว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยหลังจากที่สมัครเข้ามาแล้วเนี่ยมีวิธีการในการ ทำอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะสามารถถอนเงินโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้เราก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับก็นี่นะครับจะเป็นโปรเจกต์นะครับที่เขาเพิ่งทำการอัปเดตล่าสุดนะครับเขาก็ได้ระบุไว้นะครับว่าลงทะเบียนรับทันที 10 บาทนะครับสั่งซื้อโปรเจกต์ทดลองได้ 3 ครั้งเช็คอินทุกวันรับอีกวันละ 1 บาทนะครับครบ 12 บาทถอนออกได้ทันทีนะครับก็คือเขาปรับขั้นต่ำในการถอนเงินออก เป็น 12 บาทนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วที่ลงไปเนี่ยเขามีขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ 21 บาทนั่นเองนะครับก็คลิปนี้ได้ ทางเว็บไซต์เขาได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สมัครเข้ามาใหม่แล้วนะครับก็ให้เรามาทำการกดเช็คอินตรงนี้ด้วยนะครับ การกดเช็คอินตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับ 1 บาทนะครับทุกวันเนาะก็ให้มากดกันด้วยนะครับ หลังจากที่กดเช็คอินเสร็จนะครับก็ให้เรามาทำการกดสั่งซื้อโปรเจกต์ตรงนี้นะครับโปรเจกต์ตรงนี้นะให้เราทำการกดสั่งซื้อทันทีนะครับ หลังจากที่กดเข้ามานะครับ มันก็จะ มีรายละเอียดต่างๆนะครับจำนวนการซื้อขั้นต่ำของโปรเจกต์นี้เนี่ยจะใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ก็ให้เพื่อนๆตั้งเป็น 10 บาท แล้วก็กดยืนยันการชำระเงินนะครับ การยืนยันการชำระเงินนะครับ จะต้องกรอกรหัสผ่านในการชำระเงินด้วยนะครับ ซึ่งรหัสผ่านการชำระเงินเนี่ยก็จะเป็นรหัสที่เพื่อนๆได้ตั้งไว้ตอนที่ทำการสมัครสมาชิกกับเว็บไซต์นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆจำรหัสการชำระเงินไม่ได้เนี่ย ก็สามารถติดต่อแอดมินเพื่อทำการรีเซ็ตรหัสได้นะครับนี่นะครับเป็นแอดมินบริการออนไลน์นะครับ ก็สามารถติดต่อเขาได้ นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นบันทึกการถอนเงินนะครับ จากเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ก็ล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนไปก็วันที่ 7 นะครับ ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ เวลาในการถอนเนี่ยผมถอนไปตอน 11:47 น.นะครับ ก็ได้รับเงินตอน 11:48 น.นะครับ ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เงินก็เข้าบัญชีแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราถอนในช่วงที่เว็บไซต์เขาทำการเนี่ย เราก็จะได้รับเงินค่อนข้างไวนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่ทำการถอนเงินนอกเหนือเวลานะครับ ก็คือไปถอนช่วง 5 ทุ่มเที่ยงคืน ช่วงดึกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้รับเงินอีกทีเนี่ย วันต่อไปนะครับ ในเวลาทำการเนี่ยก็น่าจะสักประมาณ 9 โมง 10 โมงนะครับถึงประมาณสัก 3-4 ทุ่มนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเวลาทำการของเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยมันกี่โมงนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็จะมีเป็นโปรเจกต์อื่นๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองมาทำกำไรกันนะครับ ซึ่งโปรเจกต์อันนี้เนี่ยอย่างอันนี้นะครับ ก็จะใช้เงินลงทุนอยู่ที่ 300 บาทนะครับ ก็จะได้รับปันผล 3% นะครับ ภายในระยะเวลา 1 วันนะครับ ก็ตีเป็นเงิน ก็ประมาณ 9 บาทนะครับ แล้วก็ ตรงป้ายนะครับ เขาเขียนไว้ด้วยนะครับว่าลงทุนโปรเจกต์ 300 บาท รับรางวัลคืนทันที 30 บาทนะครับ อันนี้จำกัดเฉพาะสมาชิกที่ลงทุนครั้งแรกนะครับ หมดเขตวันที่ 5 เดือน 9 นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถมาลองสมัครอันนี้กันดูได้นะครับ แล้วก็โปรเจกต์อันนี้จะเป็นโปรเจกต์ 500 บาทนะครับถ้าโพสต์ลง Facebook สามารถรับรางวัลเพิ่มทันที 40 บาทนะครับ ซึ่งเงื่อนไขต่างๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทราบหรือว่าไม่ค่อยเข้าใจเนี่ย สามารถติดต่อถามแอดมินได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าทางเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ มีแอดมินบริการออนไลน์นะครับ สามารถกดเข้าไปติดต่อสอบถามเขาได้เลยนะครับผม โอเคครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์ Probit การลงทุน Probit นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครหรือว่ารู้จักกับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะผมก็จะทำการสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้จะเป็นเว็บไซต์ ลงทุนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะได้รับทันที 10 บาทนะครับ แล้วก็ มากดเช็คอินนะครับแล้วก็มาลงทุนโปรเจกต์ที่เขาได้กำหนดไว้ให้อันแรกอันนี้เนี่ย ก็จะได้รับเงินอีก 1 บาทนะครับภายในระยะเวลา 1 ชั่วโมง รวมกับเช็คอินอีก 1 บาท ก็สามารถถอนออกได้ทันทีนะครับ ครบ 12 บาท ถอนออกได้ทันทีอย่างที่เขาระบุไว้นะครับ ก็ลองมาทำกันดูนะครับ เป็นเว็บไซต์ฟรีนะครับ สามารถลองเล่นได้ฟรี แล้วก็สามารถถอนเงินได้จริงโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ